สวัสดีครับ ขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการโลก IT นะฮะในวันพุธที่สี่เอ่อสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่กับแอนนาเหมือนเช่นเคยนะฮะแหมเรายังคงยึดติดอยู่กับอดีตอยู่นะฮะเรายังย้อนกลับไปสัปดาห์ที่แล้วอยู่อ่ะ เดี๋ยวข่าวในวันนี้ของเราเนี่ยฮะเริ่มต้นกันได้ข่าวที่เรียกว่าหลายๆคนก็คงจะประสบปัญหานี้กันอยู่นะก็คือเรื่องของรหัสผ่านนะฮะหนีไม่พ้นนะฮะสำหรับเรื่องของรหัสผ่านโอ้ยหลายๆคนเนี่ยนะฮะต้องแบบหาสมุดจดแล้วจดอีกจดไม่พอสักที ยิ่งในปัจจุบันเนี่ยนะฮะที่มีการทำอะไรต่างๆบนโลกออนไลน์มากขึ้น อะไรบริการก็บังคับให้มีการสมัครสมาชิก หรือไม่ก็หลายๆคนก็จำเป็นมีความจำเป็นที่ต้องสมัครสมาชิกเนี่ยนะฮะซึ่งเรียกว่า ตอนนี้เนี่ยหลายบริการเราสมัครไว้เต็มไปหมดเลยทีเดียวนะฮะจำรหัสผ่านกันแบบไม่หวั่นไม่ไหวกันเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าจะมีแอปเรื่องของรหัสผ่านมาแล้ว แต่มันก็ยังไม่ปลอดภัยถ้าหากว่าแอปรหัสผ่านนั้นถูกแฮ็กไปทำอย่างไร มันก็โดนไปทั้งพวงเลย หรือแม้กระทั่งใครที่แบบอ่าก็ขี้เกียจจำก็ตั้งรหัสเดียวกันไปหมดเลย ก็มีความเสี่ยงเช่นกันที่แฮกเกอร์รู้จากหนึ่งที่ปุ๊บ ทั้งหมดบริการทั้งหมดที่เราใช้อยู่เนี่ยก็จะโดนไปด้วย ดังนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันที่เรื่องความจับมือกันเรียกว่าครั้งยิ่งใหญ่เลยทีเดียวสำหรับสามยักษ์ใหญ่ครั้งนี้เลยนะฮะปกติเราจะได้ยินเพียงแค่สองยักษ์ใหญ่นั่นก็คือ Apple กับ Google ทีนี้มีสามเลยทีเดียวนะมีถึงสามแล้วอีกหนึ่งบริษัทยักษ์ใหญ่นี้เป็นใครเดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดกันเลย ปัญหาใหญ่เลยทีเดียวของผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตนะก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของความปลอดภัยของรหัสผ่านที่จำเป็นจะต้องมีการเปิดใช้งานแทบทุกบริการบนหน้าเว็บจนเรียกได้ว่ามันก็เลยกลายเป็นช่องโหว่ของบรรดาแฮกเกอร์ที่ก็แอบซุ่มโจมตีผ่านมาก ผ่านทางออนไลน์เนี่ยมากขึ้นทุกวันด้วย จนทำให้ สาม ค่ายยักษ์ใหญ่อย่าง Apple Google แล้วก็ Microsoft เนี่ยนะฮะตัดสินใจปรับรูปแบบของการลงชื่อเข้าใช้รูปแบบใหม่ ที่เป็นแบบไร้รหัสผ่านตราตามมาตรฐาน FIDO หรือว่า FIDO Fast Identity Online นะฮะซึ่งตอนนี้ก็ยังอยู่ในระหว่างการเตรียมความพร้อมของระบบอยู่ เพื่อทำให้การใช้งานเว็บไซต์มีความปลอดภัย และที่สำคัญจะต้องใช้ง่ายสำหรับทุกคนด้วย มาตรฐานการลงชื่อเข้าใช้แบบไม่มีรหัสผ่านสร้างขึ้นโดย FIDO Alliance แล้วก็สมาคม World Wide Web เนี่ยนะฮะที่จะช่วยจัดการรหัสผ่าน ซึ่งผู้ใช้เนี่ยมองว่าเป็นเรื่องที่ยุ่งยากแล้วก็มักจะใช้รหัสผ่านซ้ำๆเดิมๆจนกลายเป็นรหัสผ่านยอดแย่ที่เสี่ยงต่อการถูกโจมตีนั่นเอง รหัสผ่านยอดแย่นี่เราก็คงได้ยินข่าวกันมาหลายปีทุกปีเลยทีเดียวว่าอย่างนี้ดีกว่า รหัสผ่าน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก รหัสยอดฮิตจริงๆนะฮะซึ่ง ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าหลายๆคนก็ยังใช้รหัสผ่านนี้กันอยู่นะฮะแล้วก็ยังคงครองอันดับรหัสผ่านยอดแย่ได้อยู่นั่นเอง แล้วก็ทันทีที่รหัสผ่านถูกแฮ็กเนี่ยหมายความว่าอย่างไร หมายความว่าความเสียหายที่ร้ายแรงถึงขั้นเข้ายึดบัญชีละเมิดข้อมูลแล้วก็การขโมยตัวตนเนี่ยก็อาจจะไปถึงขั้นนั้นกันได้เลยทีเดียว ขโมยข้อมูลตัวตนอย่างเช่นเรื่องของอ่าบัตรประชาชน ข้อมูล บัตรเครดิตอะไรต่างๆ ธนาคารอะไรอย่างนี้นะก็เสี่ยงที่จะโดนไปด้วยถ้าหากว่าแฮ็กเข้ามาได้ ซึ่งนะฮะมาตรฐานใหม่นี้เนี่ยจะทำให้เว็บไซต์แล้วก็แอปสามารถจะล็อกอินเข้าใช้งานได้แบบไม่ต้องใช้รหัสผ่าน เพื่อเอ่อในการที่จะปลดล็อกอุปกรณ์ทุกครั้งเนี่ยนะฮะแต่จะใช้วิธีการอื่นแทนอย่างเช่นการตรวจสอบลายนิ้วมือ สแกนใบหน้าหรือว่าการใช้พินของอุปกรณ์ที่อยู่ใกล้ตัว เพื่อที่จะช่วยการป้องกันฟิชชิงนะฮะที่ทำให้ จะทำให้การลงชื่อเข้าใช้มีความปลอดภัยมากกว่าการใช้เทคโนโลยียืนยันตัวตนแบบ สอง ชั้น หรือว่า two factor authentication เนี่ยนะฮะหรือแม้แต่การเข้ารหัสผ่านแบบใช้ครั้งเดียวหรือว่า โอ ที พี ที่ส่งผ่าน เอส เอ็ม เอส ด้วย เรียกว่าแล้วมันก็น่าสนใจนะ สมมุติว่ามือถือเครื่องนั้นที่เราจะล็อกอินเนี่ยมันทั้งสแกนใบหน้าไม่ได้ ปุ่มโฮมเสีย สแกนลายนิ้วมือไม่ได้ อ่ะมันก็ยังเหลือวิธี PIN อยู่ แล้วถ้าหากว่าเราลืม PIN แล้วทำอย่างไรนะ ก็คืออาจจะจบเลยก็ได้นะ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะต้องมีวิธีการแก้ปัญหาอื่นๆ forget password อะไรอย่างนี้นั่นเองนะฮะ แต่ว่ามันก็เป็นไอเดียหนึ่งที่น่าจะน่าสนใจ เนื่องจากว่าก็สามารถจะใช้ข้อมูลในส่วนตรงนี้แทนได้ที่เป็นการยืนยันอัตลักษณ์บุคคลเลย แต่มันก็มีอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันนะฮะ ไม่ใช่ว่าวิธีเหล่านี้มันจะปลอดภัย เนื่องจากว่าบางทีเนี่ยเหล่าแฮกเกอร์ก็สามารถจะขโมยลายนิ้วมือก็ได้หลังจากที่ช่วงยุคหลังๆเนี่ยกล้องมันก็ชัดขึ้นต้องยอมรับอย่างนี้เลย เวลาเราถ่ายติดนิ้วเนี่ยบางทีมันก็เห็นลายนิ้วมือชัดเจน ซึ่ง มันก็มีสิทธิ์เหมือนกันที่แฮกเกอร์เหล่านั้นเนี่ยจะพยายามมีความอุตสาหะมากในการที่จะ Copy ลายนิ้วมือของเราแล้วก็เอาไปสแกนเครื่องให้มันผ่านได้ มันก็มีสิทธิ์เป็นไปได้เช่นกัน รวมไปถึงสแกนใบหน้าด้วยนะฮะ มันก็เรียกได้ว่าแฮกเกอร์เนี่ยก็พยายามหาวิธีทางเอ่อวิธีเอ่อหาทางใหม่ๆนะฮะวิธีใหม่ๆในการที่จะแฮกเหล่านี้อยู่ดีนะงั้นแล้วการป้องกันตัวเองยังไงก็ยังคงเป็นเรื่องที่สำคัญ ถึงแม้ว่ามันจะมีวิธีใหม่ที่ปลอดภัยเนี่ยแต่เราก็คงยังต้องป้องกันตัวเองอยู่นั่นเองเนื่องจากว่าแฮกเกอร์ก็อัปเดตตัวเองเช่นกันนะฮะไม่ได้ยึดติดแต่แค่เรื่องของรหัสผ่านแบบเดิมๆ ซึ่งนะฮะเขาก็ความสามารถใหม่นี้นะฮะก็คาดว่าจะพร้อมใช้งานในแพลตฟอร์มของ Apple Google แล้วก็ Microsoft ในปีหน้า ท่ามกลางการโจมตีรหัสผ่านที่เกิดขึ้นทุกวินาที และเพิ่มความถี่ที่เพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่าในช่วงปีที่ผ่านมาด้วย เดี๋ยวก็รอดูกันแล้วกันนะฮะสำหรับฟีเจอร์นี้นะฮะที่อาจจะมีการล็อกอินรูปแบบใหม่นะฮะที่ ก็น่าจะมาในช่วงปีหน้าของทั้ง สาม ยักษ์ใหญ่เลย อย่าง Microsoft เองปัจจุบันก็มีให้เห็นแล้วก็คือเป็นแอป Authentication ของเขาเองเนี่ยนะฮะ ซึ่งการล็อกอินเข้า Outlook เข้า Hotmail เข้าอะไรก็ตาม OneDrive ของ Microsoft เนี่ยนะฮะก็ไม่จำเป็นจะต้องกดรหัสผ่านละ ไม่ต้องตั้งรหัสผ่าน เพียงแค่เราต้องมีมือถือแล้วก็มีแอป Authentication เนี่ยนะฮะ แล้วเวลาที่เราอยากจะล็อกอินเนี่ยเราก็ต้องหยิบมือถือขึ้นมาแล้วก็ ยืนยันตัวตนอะไรต่างๆนานาผ่านทางแอปเพื่อทำการล็อกอินเข้านั่นเอง อันนี้ก็ Microsoft ก็แสดงให้เห็นไปแล้วจุดหนึ่งนะฮะ ซึ่งก็คาดว่ารูปแบบเนี่ยมันก็อาจจะคล้ายๆกันเนี่ยนะฮะ ซึ่งนะฮะใครที่ยังไม่รู้จักแอป Authentication ของ Microsoft เนี่ยนะฮะสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ในอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะฮะ ก็เรียกได้ว่า Microsoft นี่ก็ค่อนข้างจะริเริ่มแล้วเนี่ยนะฮะสำหรับการล็อกอินรูปแบบใหม่นะฮะ แต่เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะฮะสำหรับว่าแล้วความร่วมมือกันสามค่ายยักษ์ใหญ่เนี่ยนะฮะทั้งสามค่ายจะมีอะไร เอ่อออกมาบ้างนะฮะจะมีฟีเจอร์หน้าตาเป็นอย่างไร Microsoft จะมีฟีเจอร์อะไรใหม่ออกมาไหมนะฮะหรือว่าจะเพิ่มอะไรความสามารถให้กับตัวของ Authentication ตัวเดิมหรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวเรารอจับตาดูกันแล้วกันสำหรับปีหน้านะฮะ เรื่องของยุคไร้รหัสผ่านนี่ก็จะมาถึงแล้ว และยุคที่เราต้องจดจำรหัสผ่านหรือรหัสผ่านยอบแย่ ก็อาจจะหมดไปในเร็วๆนี้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกัน แต่ที่สำคัญเน้นย้ำกันอีกทีหนึ่งว่า เรื่องของความปลอดภัยทางไซเบอร์ยังคงเป็นสิ่งที่เราต้องเฝ้าระวังตนเอง อยู่อย่างสม่ำเสมอถึงแม้ว่าจะมี two factor authentication อะไรก็ตาม แต่แฮกเกอร์ก็สามารถหาวิธีทางใหม่ๆได้นะฮะในการที่จะแฮกเรานั่นเองดังนั้นแล้ว เราไม่ควรประมาทและควรที่จะเสริมความปลอดภัยกับตัวเองอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะฮะเดี๋ยวทีนี้เนี่ยเราไปติดตามข่าวสารอื่นๆน่ารู้รอบโลกกันดีกว่านะฮะในรายการรอบโลก IT กันเลย Twitter เปิดตัว Circle ทวิตข้อความให้เห็นเฉพาะคนที่เลือกได้ Facebook ปิดให้บริการ Nearby Friends และฟีเจอร์พิกัดปลายเดือนนี้ Facebook ปิดแพลตฟอร์มพอดแคสต์หลังเปิดให้บริการได้ไม่ถึงปี Dfinity Foundation ฟ้อง Meta ข้อหาลอกเลียนแบบโลโก้บริษัท เรียกว่าช่วงนี้นี่ Facebook หรือว่า Meta เนี่ยครับเอ่อ Facebook หลายๆคนอาจจะยังเข้าใจผิดอยู่นะฮะ บริษัทที่ให้บริการ Facebook อยู่ในปัจจุบันแอป Facebook เนี่ยนะฮะ บริษัทนั้นชื่อว่า Meta นะฮะ เรียกว่าตอนนี้ Meta นี่เจอกับปัญหาต่างๆนานานะฮะ อย่าง Facebook ปิดให้บริการตัวของ Nearby Friends แล้วก็เกี่ยวกับพิกัดต่างๆเนี่ยปลายเดือนนี้เขาก็ไม่ได้ออกมาระบุสาเหตุว่าปิดทำไมเหมือนกันนะฮะ อันนี้ก็ยังไม่รู้ แต่เรื่องของแพลตฟอร์มของพอดแคสต์เนี่ยนะฮะ ซึ่งก็เกิดมาจากกระแส Clubhouse ตอนนั้นเนี่ยนะฮะ ก็เรียกได้ว่ามันมาแรงมากๆสำหรับ Clubhouse ดังนั้นแล้วเนี่ยสรุปแล้ว Meta ตอนแรกก็คือเรียกได้ว่าทั้งโลกตอนนั้นน่ะหลายๆคนเนี่ยโอ้โหให้ความสนใจ Clubhouse อยากที่จะเข้าต้องไปซื้อ iPhone กันมาเลยทีเดียวก็มีนะฮะ แต่สุดท้ายแล้วมันก็เลิกฮิตไปแล้วก็ซาลงไปสำหรับเรื่องของพอดแคสต์เนี่ยนะฮะ ปัจจุบันถามว่ายังมีคนใช้อยู่ไหม Clubhouse ก็ยังมีคนใช้แล้วก็สามารถเข้าใช้งานได้ฟรีแล้วไม่จำเป็นจะต้องไปเอ่อ รออินวงอินไว้อะไรต่างๆนานานั่นเองนะฮะ อ่ะ เรื่องของพอดแคสต์ของ Facebook ก็ปิดไปแถมนอกจากนี้นะครับ นอกจากการปิดตัวของอะไรต่างๆของ Facebook แล้ว Meta เองยังเจอการฟ้องจากบริษัท Dfinity ของสวิสเนี่ยนะฮะ สัญชาติสวิสที่ก็เป็นบริษัทไม่แสวงหาผลกำไรเรื่องของคริปตงคริปโตอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ ซึ่งก็ โดนฟ้องไปนะฮะ ในเรื่องของการที่เออลอกเลียนแบบโลโก้หรือเปล่า เออแต่โลโก้มันก็คล้ายจริงๆนะคุณผู้ชมว่าคล้ายไหมนะสำหรับโลโก้ของ Infinity เนี่ยนะฮะ ตัวเลขแปดอ่ะเลขแปดกับข้างเนี่ยนะฮะ ก็เรียกได้ว่ามันก็มีหลายๆประเด็นออกมาช่วงนี้นี่ Facebook ก็เผชิญกับปัญหาใหม่ๆมากมายกันเลยทีเดียวนะฮะ ทั้งหมดนี้คือรายการโลก IT ประจำวันนี้ สวัสดีครับ